สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ เป็นเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือข้าวผัดปลาสลิดค่ะ เราได้ปลาสลิดแดดเดียวมาจากตลาดค่ะ ซึ่งตัวใหญ่แล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของข้าวผัดปลาสลิดค่ะ ก็จะมีปลาสลิดแดดเดียวค่ะ เป็นตัวแบบนี้เลย เลือกไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะคะ จะได้แกะเนื้อได้ง่าย ๆ มีน้ำมันพืชใช้สำหรับผัดข้าวแล้วก็สำหรับทอดปลาสลิดด้วยนะคะ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่หนึ่งฟอง กระเทียมสับ ต้นหอมซอย แครอทหั่นเต๋าเล็กๆค่ะ พริกน้ำปลาค่ะสำหรับกินกับข้าวผัด แล้วก็มีผักค่ะ มีแตงกวามะเขือเทศ มะนาวค่ะ ข้าวสวยค่ะ ถ้าจะให้ดีก็เป็นข้าวเสาให้บวกกับข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ หุงแข็งๆหน่อยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่อยนำมาผัดค่ะ จะทำให้ข้าวผัดเราไม่แฉะด้วยค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป เอาให้พอท่วมปลานะคะ จากนั้นก็นำปลาลงไปทอดได้เลย ทอดปลาให้สุกดีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ทอดปลาไปประมาณห้านาทีได้ค่ะ ปลาก็จะเริ่มสุกแล้ว สังเกตว่าปลาสุกเนี่ยเนื้อเขาจะกรอบๆด้านนอกนะคะ เวลาที่เราใช้ตะหลิวเนี่ยเคาะๆดูหรือว่ากดๆดูเนี่ยเขาจะแข็งๆนิดนึงค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลนิดนึงค่ะ เวลาที่เราใช้ตะหลิวคนไปคนมาแบบนี้ค่ะ ปลามันจะเบาๆค่ะ อันนี้คือปลาที่ยังไม่ทอดนะคะ สีเขาก็จะเข้มแล้วก็เนื้อจะแน่นๆค่ะหนักๆ เวลาที่ทอดสุกแล้วเนี่ยเนื้อเขาก็จะเบา แล้วก็ด้านนอกก็จะออกกรอบๆนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะได้แล้วค่ะ เราก็ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ พอเราทอดปลาสุกแล้วนะคะ เราก็พักไว้ให้เย็น จากนั้นก็จะมาแกะเนื้อปลากันค่ะ แกะส่วนที่เป็นก้างข้างบนออกก่อนนะคะ จากนั้นก็แกะก้างส่วนที่เป็นท้องค่ะ ดึงออกเลย นี่ค่ะแล้วก็แกะแบบนี้เลยค่ะ ดึงก้างใหญ่ออกเลยค่ะ จากนั้นก็ฉีกเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะคะ เวลาที่เราทำข้าวผัดเนี่ยจะได้ทั่วถึงกันค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้ตามชอบเลยนะคะ แกะจนเสร็จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ทำข้าวผัดกันค่ะเดี๋ยวเราจะทำข้าวผัดกันค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ สูตรนี้สำหรับหนึ่งจานนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนเลย เอาให้กระเทียมหอมแล้วก็เป็นสีเหลืองนิดๆนะคะ พอกระเทียมเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็จะต่อยไข่ใส่ลงไป เขี่ยกระเทียมไปด้านข้างก่อน ทีนี้ยีไข่ให้พอสุกค่ะ ไข่สุกประมาณนี้พอค่ะ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไปเลย ยีไข่กับข้าวให้เข้ากันดีค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ บี้บี้ข้าวแบบนี้ค่ะ ดูให้ไข่กับข้าวเข้ากันดีก่อนนะคะ อ่า พอไข่กับข้าวเริ่มเข้ากันดีค่ะ เราก็จะใส่แครอทลงไปเลยค่ะ แครอทที่เราหั่นเต๋าไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยเลยค่ะ พอใส่แครอทลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้ไฟแรงๆในการผัดนะคะ จะทำให้ข้าวเด้งดีค่ะ นี่พอข้าวเข้ากันดีแล้วก็เด้งดีแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมข้าวจะแตกตัวเป็นเม็ดๆเลยค่ะ ลองชิมรสชาติได้นะคะ แล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลย แล้วก็ใส่เนื้อปลาสลิดที่เราแกะไว้ค่ะ ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คือปลาเราเพิ่งทอดนะคะ แล้วก็สุกใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องใส่ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ทำแบบนี้ปลาจะไม่เละค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ นี่โอเคค่ะ เรียบร้อย ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าอีกหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ข้าวผัดปลาสลิดก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจัดใส่จานเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ทานคู่กับปลาสลิดทอดค่ะ พริกน้ำปลาแล้วก็ผักสดค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ บีบมะนาวก่อนเลย นี่ ขาดไม่ได้ค่ะ พริกน้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง ใส่พริกด้วย อืม รสชาติของข้าวผัดปลาสลิดแดดเดียวนะคะ ก็อร่อยค่ะ เวลาที่เราทำข้าวผัดนะคะ อย่าปรุงรสจัดมาก เพราะว่าเราต้องกินกับเนื้อปลาสลิดด้วย ซึ่งปลาสลิดเนี่ยจะออกเค็มๆมันๆนิดนึงค่ะ กินคู่กับข้าวผัดที่รสไม่จัดมากค่ะ จะอร่อยพอดีค่ะ ปลาสลิดแดดเดียวนะคะ ส่วนมากที่นิยมเอามากินกันก็คือจะทอดแล้วกินกับข้าวสวย ข้าวผัดปลาสลิดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะที่น่าสนใจ ใครที่ชอบทานปลาสลิดค่ะ ต้องลองเมนูนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ